สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่าน ครับวันนี้นะครับก็ตามที่ท่านได้ดู คลิปนะครับซึ่ง นกตัวนี้นะครับเป็นนกที่ ดิ้นเช้า นะครับซึ่งนกดิ้นเช้านี่ คือตามตำราของ เซียนรุ่นเก่านี่คือเขาจะไม่ค่อยเลี้ยงกัน นะครับสำหรับนกดิ้นเช้า นะครับคือเขาจะดิ้นนะครับช่วง พูดง่ายว่าตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นมาเลยครับผมอันนี้แล้วแต่ตัวนะครับบางตัวก็ดิ้นช่วงตีสอง นะบางตัวก็ตีหนึ่ง นะบางตัวก็ตีสี่ นะครับส่วนตัวนี้นะครับดิ้นตั้งแต่ประมาณตีสี่มาเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วผมก็ได้ถ่ายบันทึกคลิปไว้เมื่อคืนนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็คือตีห้า นะครับ อันนี้คือนกดิ้นเช้านะครับซึ่งเซียนรุ่นเก่านั้น เขาบอกว่านะครับไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับนกดิ้นเช้านี่ นะครับมันจะทำให้แบบว่า เสียเวลานะครับในการเลี้ยง นะครับซึ่งนกดิ้นเช้านี่จะเป็นนกที่ขึ้นพูดง่ายว่าทำนกต่อนี่กว่าจะได้ขึ้นนะครับเสียเวลามันช้ามาก นะครับบางตัวนี่ กว่าจะขึ้นก็ สองปีสามปีนะครับนี่ขึ้นช้านะครับ ข้อเสียของ นกดิ้นเช้า นะครับแล้วก็ทำให้นกตัวอื่นนั้น ตกใจด้วยพี่น้องครับผมว่าดิ้นดิ้นเช้าดิ้นตั้งแต่ตี ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็คือ คืออาการของเขานี่จะดิ้นนะครับ มาประมาณ สามสี่ วันแล้วพี่น้องครับผมก็สังเกตอยู่ นะครับสำหรับนกตัวนี้ก็คือเป็นนก เฉลยของเจ้าสองนะครับ ที่ตอนนั้นต่อได้สามตัวนะครับซึ่งนกตัวนี้เป็นตัวที่ สามนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ได้ นะครับ ดันเป็นนกดิ้นเช้า นะครับ อันนี้ ผมก็จะพิจารณาครับปล่อยนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ซึ่งยังไม่เลี้ยงนะครับ นกดิ้นเช้านี่ นะครับ ส่วนท่านไหนจะเลี้ยงหรือสูตรท่านจะเลี้ยงก็อันนั้นก็ส่วนตัว นะครับ ส่วนตัวท่านนะว่านกที่ดิ้นเช้านี่ ผมจะไม่ค่อยเลี้ยงครับอ่า อ่า อ่าเห็นไหมครับขนาดตัวนี้ก็ยังดิ้นอยู่ <laughs> นะครับ จริงๆแล้วคือนกดิ้นเช้านี่พอสว่างปุ๊บนี่คือมันจะหายนะครับ บางตัวคือมันจะปกติ นะครับ มันจะ อยู่ปกติของมันนะครับ มันจะไม่ดิ้นอย่างนี้ นะครับ แต่อันนี้ก็คือมันเป็นนกที่คิดว่าแน่นอนครับ ดิ้นแน่นอน นะครับ ผม อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็นะครับ พี่น้องครับดูครับ <laughs> นกกระจอกครับ นกกระจอกเข้ากินนะครับ ข้าวของของนกตัวนี้นะครับ ดูครับ บางท่านว่า นกกระจอกไม่ไม่กินข้าวนะครับ <laughs> ดูครับในในกรงนกตัวนี้ นะครับ ดูครับบินเต็มเลยนะครับพี่น้อง ประมาณ สามสี่ ตัวครับรุมกินข้าวนะครับ ซึ่ง กรงผมยังไม่ได้คุมนะครับ คุม ตาข่ายนะครับ ดูครับนกกระจอกเต็มเลยครับรุม หมดเร็วครับข้าว นะครับ อันนี้บางท่านว่าโอ้ยนกไม่นกกระจอกไม่เข้ากินนะครับ <laughs> อันนี้คือยังให้ท่านเห็นนะครับ ว่ามันเข้ากิน นะครับ บ้านผมนี่เข้ากิน นะครับ อ่ะอันนี้ก็ มาพูดถึงถึง นก ที่เป็นนกดิ้นเช้ากันต่อนะครับ นี่คือ ตัวนี้เปรียวมากครับพี่น้องครับนะเปรียวมากนะครับ ซึ่งต่างกับตัวที่หนึ่งที่สองนะที่ได้นะครับ อ่าไม่เปรียวนะครับ แต่เขามีดิ้นเป็นธรรมดา แต่ตัวนี้โอ้โหดูครับพี่น้อง นะครับ มันจะดิ้นนะครับ ดิ้นอย่างนี้ตลอด นะครับ ดิ้นอย่างนี้ตลอดเวลาเลย นะครับ ผมจะเป็นนกที่เปรียวมาก นะครับตรงนี้เลี้ยงขึ้นยากครับพี่น้องกว่าจะขึ้นนะครับ เสียเวลา นะครับ เดี๋ยวก็จะไปปล่อยนะครับ คืนสู่ธรรมชาตินะครับอันนี้เราอันนี้เราต้องคัดนะครับ นกยังไงเราก็ต้องคัดนะครับ ถ้ามันไม่ดีนะครับ เราก็ต้อง คัดนะครับ โอ้ดูครับพี่น้องครับ นกกระจอก นะครับ เห็นไหม นะครับ เข้ากิน ข้าวนะครับ ในกรงนกนะครับ แป๊บเดียวหมดนะครับนี่ อ่ะ แป๊บเดียวหมด <laughs> อันนี้ยิ่งเหลือตัวเดียวด้วยที่ยังไม่ได้คุมนะครับ คือตัวล่าสุดนะครับ ที่เจ้าสองต่อได้ก็คือสองตัว ล่าสุดนะครับ ที่ต่อได้ยังไม่ได้คุมเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวครับพี่น้องครับอ่าอันนี้ถ่ายข้างในนี่คือ อยากให้ อ่าดูว่านกมันดิ้นนะครับ ขนาด ตอนเช้าเนี่ยนะครับ นกบางตัวที่เป็นนกดิ้นเช้าเขาก็อยู่ปกติแล้วนิ่งแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ขนาดเช้าแล้วนี่ก็ยังดิ้นอยู่เหมือนเดิม นะครับ ถือว่าเป็นนิสัยของเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวใกล้ๆครับผม อืมดูครับพี่น้องครับ นิสัยของนกตัวนี้นะครับ จะเป็นดิ้นนะครับ ขนาด ผมเอามาแขวนไว้นะครับ ใกล้ๆคนแล้วนะครับนี่ ดูครับ นี่แหละ โอ้โหเปรี้ยวสุดๆนะครับสำหรับนกตัวนี้ มาดูนะครับสำหรับนก ตัวที่ดิ้นเช้านะครับซึ่ง ความเปรียวเนี่ยไม่คือคือไม่เกี่ยวกับกับอาการดิ้นเช้า นะครับสำหรับนกที่ดิ้นเช้า นะครับก็คือมันจะเป็นนิสัยของมันบางตัวดิ้นเช้าแต่ว่าพอสว่างมาคือมันจะปกติ นะครับมันจะปกตินะครับยืนอะไรปกติไม่ดิ้นนะครับตัวนี้ พิเศษ <laughs> ก็คือทั้งดิ้นเช้านะครับแล้วก็ทั้งนกเปรียวด้วย นะครับนี่ ดูครับ เห็นไหมครับเพื่อนที่ต่อมาได้หนูครับนิ่งครับเขานิ่ง ปกตินะครับอ่าแต่ตัวนี้ก็คือจะดิ้นอย่างนี้ตลอดนะครับ นี่แหละนะครับที่ บ่งบอกว่ามัน มันขึ้นยากนะครับนกขึ้นยากแบบนี้นะครับมัวแต่ดิ้นนะครับพี่น้องครับ ไม่ต่างอะไรกับพวกที่เป็นนกสองดาวนะครับ ที่มัวแต่ คอบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นนกที่เปรียวด้วยนะครับยิ่งแบบ ไม่เลี้ยงเลยครับอย่างนี้ของผม นะครับก็จะปล่อยคืน สู่ธรรมชาติแล้วกันนะครับเฉลย นะครับไม่ดีก็ไม่เอานะครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้คือสูตรของผม นะครับส่วนท่านไหนจะเลี้ยงจะ ยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ ซึ่งถามว่านกตัวนี้เสียงดีไหมครับเสียงดีมากๆนะครับ อ่าในบรรดาสามตัวที่ผมต่อได้คือตัวนี้ก็ ถือว่า เสียงดีนะครับ เสียงกลางนะนกอ่ะนะครับ อ่าก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ นะครับสำหรับ นกตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจับมาดู ตัวตนกันหน่อยครับผม ครับมาดูตัวตนนะครับสำหรับนกตัวนี้หน่อยนะครับดูครับ ลายเม็ดคอเนี่ยก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับแต่มันแตกอีกต่างหาก นะครับนี่ ไม่เรียงเป็นเม็ด ครับดูครับมีข้างล่างนี่เป็นแบบ แตกกระท่อนกระแท่นนะครับนกแบบนี้นะครับมันจะ คือพูดง่ายมันจะเปรียวนะครับดูครับจับเมื่อกี้เหนื่อยเลย นะครับนี่ดูสนับปีกนะครับ ติดแหลมเยอะมากนะครับดูครับนี่ นะครับปลายมันจะแหลมๆนะครับพวกนี้มันจะเป็นนกเปรียวนะครับดู นะครับนี่ปลายแหลม นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับติดแหลม นะครับแต่ว่าเสียงมันดีนะครับตอนแรกนะที่เก็บไว้คือนกเสียงมันดี นะครับดูครับปีกก็ดิ้นไม่ดิ้นพี่น้องดู ดูครับปีกหักหมดเลยนะครับดูครับดิ้นชนกระกง เห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละนะครับนกที่มันเปรียว มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูครับปีก ปลายปีกหักหมดเลยครับพี่น้อง ถือว่าดิ้นดิ้นมากนะครับ ดิ้นตลอดนกพวกนี้ นะครับเป็นนกที่เปรียว ครับ นี่แหละ นะครับสำหรับ ถ้ามันไม่ดิ้นเช้าก็คงจะแบบ เลี้ยงต่อไปอีกนะพี่น้องเพราะว่าเสียงมันมันนกเสียงดีแต่ว่ามัน มันดิ้นเช้านี่แหละข้อเสียของมันนะครับซึ่งสูตรผมจะไม่ค่อยเลี้ยงนกดิ้นเช้า ครับก็จะปล่อย นะครับคืน สู่ธรรมชาติครับดูครับนกตัวนี้ นี่ครับดูหางหักหมดแล้วครับ <laughs> ยอมครับยอมดิ้นจริงๆไม่อยากอยู่กับผมครับนกตัวนี้มันอยากคืนสู่ธรรมชาติ ครับนี่ตัวเดียวเดียวตัวล่าสุดที่ผมต่อได้ไอ้ เจ้าสองต่อได้สองตัวเขามีตัวหนึ่งครับที่เป็นลายคอแบบนี้นะครับ ลายคอที่มันไม่เป็นเม็ดนะครับมันจะ เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นนิดนิดหน่อยหน่อยครับเป็นเม็ดไม่เต็มครับ ครับเป็นแตกปลายบ้างเป็น เม็ด เนี่ยครับดู นะครับสำหรับ คาดว่าจะดิ้นนะครับนก ลายคอแบบนี้นะครับ ไปนะครับคืนสู่ ธรรมชาตินะครับ ดูครับปีกแตก <laughs> มันดิ้นนะครับ อ่าโอเคครับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไป ไปแล้วครับ อืม ครับก็ ถือว่าเป็นสูตรใครสูตรเรานะครับในการเลี้ยงนกดิ้นเช้านะครับ เอาไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ